ส่งกำลังใจให้หนุ่ยคดีเด็ดเจ้าของบทตำรวจป่วยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากซูบผอมแทบจำไม่ได้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในเฟซบุ๊กของนายอัครพงษ์วงศ์อินทรักษ์หรือหนุ่ยคดีเด็ดนักแสดงที่โด่งดังจากการรับบทบาทเจ้าหน้าที่ตำรวจในรายการชื่อดังอย่างคดีเด็ดได้โพสต์ภาพและข้อความแจ้งข่าวว่าตนเองป่วยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากโดยภาพที่โพสต์จะเห็นว่าเจ้าตัวร่างกายซูบผอมลงอย่างหนักจนแทบจำไม่ได้ซึ่งโพสต์ดังกล่าวต่างก็มีมิตรสหายเพื่อนพ้องในวงการรวมทั้งคนที่เคยติดตามผลงานโอนเงินไปช่วยเหลือหนุ่ยกันเป็นจำนวนมาก